สวัสดีครับกับ LINE Rangers เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นไต่หอกันนะครับ จัดทีมรอไว้แล้ว5ตัวนี้ คือมันก็26แล้ว อีกไม่กี่วันก็จบแล้ว ยังไม่ได้ลงเลย <laughs> ลืมไปยาวโอ้หลายคนติดไว้4ชั้นเหรอ ผมเปลี่ยนทีมน่าจะอยู่ที่เดิมอ่ะลองดูก่อนครับ สดๆเลยนะ ตัวยิงฝั่งทีมละ2ตัวแล้วก็ ตัวชนตัวหนึ่งเผื่อไว้ ไม่รู้จะได้ดีสักแค่ไหน เวนมีเบรกอย่างนี้ด้วย เปลี่ยนเลนไงวะเอาคลิกอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ ยังงงอยู่ ลงหลุมไปแล้ววะเอ้ยไม่ลงเว้ย อ๋ออันนี้ต้องฆ่า10ตัว อ๋อรอคูลดาวนานนะ โอ้แม่ตีไกลอะครับสุดยอดเลยตายตาย ตีไกลนี้เอาเสือขามาดีกว่าเราจะ ไกลกว่า โอ้โหรอแร่นานมาก โอ้โหรอแร่นานสุดๆครับ แต่ตัวเบรกเกมได้ก็โอเคนะ แร่นานคูลดาวนาน ฆ่าไป9ครับเหลือเลนกลางครับ ไม่ทันครับ เนี่ยเหลือตัวเดียวเนี่ย อย่างที่เห็นกันครับ แร่เด้งช้ามาก <laughs> ช้าสุดๆเลย ไม่รีบอะตาเนี่ยอะ รอให้มันแร่ใกล้เต็มก่อนค่อยเรียกก็ได้ มันจะได้ไม่ไปลึกไงครับ ใจเย็นละ เลนกลางมาเยอะเว้ย โอ้ก็ไม่ไหวอยู่ดีเว้ย รอบที่แล้วผ่านยังไงวะ <laughs> งงอยู่ โยนขนนกทิ้งเลยนะ คือแค่กบแดงจริงๆนะ อ่ะไปเลยหมด คืออย่างน้อยให้มันไปตีกันข้างหน้าครับ เราอาจจะมีโอกาสแก้ตัวอีกในภายหลัง เลนกลาง มันก็แย่ทุกเลนแหละ โดนเสกล่างไปอีกไงเห็นปะ แต่ตัวชนเบรกอยู่นะ ที่จริงควรจะใส่ตัวชนไปเยอะๆ ที่เบรกได้นะ ไม่ใช่ตัวพวกนี้นะ โอ้ หนักกว่าเดิมอีกว่ะ มาโชว์อะไรเนี่ย โชว์ไก่ ที่จริงต้องมีตัวชนใช่ไหมอาจจะต้องทำเพิ่มอีกตัวครับ เพราะดูเหมือนว่าถ้าไม่มีตัวชนแล้วไอ้ตัวปลาน้ำแข็งมันสอยเราแหลกเลยอะ เนี่ยพอมีตัวมาขวางก็พอได้บ้าง โอ้โหแล้วจะไหวยังไงวะเนี่ย พอมีตัวมาขวางก็พอเบรกได้บ้าง ถึงตัวแล้วว่าเฮ้ย โอ้ยโดนก๊อปล่างไปอีกแล้ว ตัวเดียวไม่อยู่ครับต้องตัวชนเพิ่มแล้ว ตัวแรกจะพอหรอวะ แร่มันไม่พอไง โคนันมาทีมหลักครับตัวนี้ก็ไว้สำรองแล้วกัน เสือขาวด้วยไหม ก็ไม่เห็นมันจะโดนน็อกแบ็กนะ เอาตัวชนอีกตัวดีกว่า อันนี้น้องๆต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่ามัน ชนไม่อยู่ ว่ามันแร่มันจำกัด จะให้ใส่เยอะแยะมันไม่ได้ มะนาวเหรอ อมตะจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า แร่มันจะพอให้อมตะเหรอ เสือขาวอยู่ลึกเหลือเกิน คิดถึงช่วยหน่อย มันจะยืนไกลกว่าชาวบ้านครับ ระยะสกิลก็กลางๆ จะได้สักด่านไหมเนี่ย ทีนี้แต่ละเกมเขาก็พยายามทำให้เราแบบท้าทายนะ แต่พอเราเล่นหลายเกมแล้วก็โอ้ไม่ไหวแล้ว จะท้าทายอะไรขนาดนั้น <laughs> ขอแบบสบายๆบ้าง แม่ไม่รอกันเลยเพื่อน เดินจ้ำเลยเว้ย โอ้โห โหลดนานมาก ก็ผ่านได้อยู่นะ หมายถึงว่ารอบที่แล้วอะครับ รอบนี้ไม่แน่ใจอะ อ้าว เกลี้ยงแล้วเหรอ หนักกว่าเดิมอีกว่ะ ได้3ตัวเอง ไปลึกไปก็ไม่ได้ เสือขาวเปิดก่อนเลยครับ ไป ครบสูตร อ่ะ เลนกลางไป แถมเสือขาว อ่ะ เลนล่างจัดหนักอีกหน่อย ตัวชน เฮ้ย ดูดิ ทั้งแถวเลยเหรอ หรือว่าเป็นตัวเพื่อนมันก็เลยดูอ่อนลง มันตีโดนแนวหลังด้วยอะครับ ก๊อปล่างไปอีกละ เลนบนโล่งเฉยเลยอะ โอ้แล้ววิ่งเร็วด้วยอะ แล้วก๊อปล่างแล้วเอาไป2ตัวเนี่ย <laughs> เอา เอ้ย มันดึงไป2ตัวเลยนะ เฮ้ย ดีป่ะ แต่เราต้องฆ่าให้ได้ใช่ไหม นิดนึง โอ้ หรือไม่มีตัวชน ไม่มีตัวชนก็เห็นกันอยู่นะครับว่า โดนสอยหน้าแหกเลย อ๋อ ตัวชนต้องกากหรือเปล่าวะ เดี๋ยวรอบนี้ลองเล่นแบบไม่ปล่อยตัวชนนะครับ ถ้าไม่ลืมนะ คือใส่ตัวยิงแม่นไปขนาดนั้นแล้วอะ มันยังหลบได้อีกก็ไม่รู้จะพูดกันยังไงแล้วอะ โอ้ย เด้งช้า ก็ไม่ต่างจากเดิมอ่ะ <laughs> อัดไม่ตายไงครับโอ้แต่สตันอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าตัวแดงมันฆ่าไม่ได้ก็ฆ่าได้นี่ล้มอยู่นี่ เอาเบรกไป โอ้สองตัว เครียดอีกแล้ว ตัวชนตัวเล็กแล้วกัน ตรงนี้ใช้แร่เยอะทุกตัวเลยว่ะ คือปล่อยหมดก็ไม่ได้ครับ แร่มันไม่พอครับ ต้องไปใช้ตัวเล็กผมเอาตัวไหนทำเป็นตัวเล็กไว้บ้างหรือเปล่านะ นี่ไงเจอแล้ว คูลดาวสั้นๆหรือเปล่า โอเคครับ ประมาณ 2-3 วิ <laughs> ถึงไอ้ตัวนั้นมันจะชนได้ก็จริงกันได้ก็จริง แต่โดนก๊อปล่างไปก็จบครับแต่ถ้าเป็นไอ้เป็ดเนี่ยโดนก๊อปล่างไปก็มีปัญหา มันก็ยังเป็นเป็ดเหมือนเดิม แม่กะมาว่านานๆทีมาเล่นเลิกหัวร้อนเนอะ เราน่าจะนิ่งพอหรืออะไรอย่างนี้ แร่เยอะขึ้นหรือเปล่า เค้กเราก๊อปล่างเข้ามาได้เหมือนกันเว้ย ไม่ไหวว่ะ เลือกอันนี้เสือขาวน่าจะมาเพิ่มได้ครับ พอแร่พอเหลืออยู่นะ ข้างล่างมี2ตัวจะไหวหรือเปล่า อ้าวโคนันเฮ้ยทรยศเหรอ หักหลังกับโคนัน เข้าไปเฉยเลย ได้ครับได้เสือขาวอีกตัวหนึ่งOverwatch เปิดให้เล่นฟรีนะครับช่วง สุดสัปดาห์นี้ ก็เอาไปเต็มที่เลย พี่ก็กะอยู่เข้าไปดีหรือเปล่าวะเข้าไปยิงไก่ซะหน่อย ทีแรกก็คิดอย่างนี้แหละ ได้ยิงไก่ก็จริงแต่ทีมเราก็ไก่ <laughs> เราก็กลางๆอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้น เดี๋ยวไปไปมาไก่มาอยู่ข้างเราหมดนี้เสร็จเลย อ่ะใส่เซตเลย เอาไปขวางก่อนไป แถวบนอีกเซต อ๋อดอกเดียวตายเลยเหรอ แถวกลางไปอีกเซต ช้าหน่อยเว้ย ไปอีก โดนสตันเป็นแถวเลยวะเฮ้ย เบรกไม่อยู่ว่ะ อะไรวะ เอามาเอามา ตัว damage ไปก่อน โอ้วิ่งลงรูหมดเลย เอางี้เลยเหรอ ปล่อยเร็วไปก็ลงรู ไม่โกงไปหน่อยเหรอ อ้าวตายทั้งฝูงเลย ก็ต้องมานาวแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้ โอ้อะไรวะ แชมเปญพาลงรูเลยวะ มะนาวแล้วกันครับเสือขาวน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่ม14 นาทีแล้วยังไม่ผ่านเลย <laughs> คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวมันคงปรับให้ง่ายขึ้นเว้ย ไม่เลย ยากเหมือนเดิม <laughs> ยากน้ำตาไหลเลย โอ้ คือมันกลายเป็นเกม บริหารและแร่ด้วย สำคัญตรงนั้นเลยแหละ หรือว่าเราควรจะรอคิวประมาณนี้ดี คือไม่ต้องรีบปล่อย เลนกลางโล่งแล้วว่ะแป๊บเดียว รอคูลดาวอีก โอ้โหโล่งโจ้งเลย ข้างบนก็โล่งมองไม่เห็นด้วยบัง เอ้ยยิ่งเล่นยิ่งหนักเว้ย เมื่อกี้ยังได้ตั้ง9ตัว10ตัว ชักหัวร้อนแล้วครับ ไม่เข้าใจพลาดตรงไหน เดี๋ยวจะเฉลี่ยไปให้ทุกเลนแล้วกันนะท่านี้ ล้มทั้งแถวเลยครับ โอ้โห รอคูลดาวน์ ตายตาย ถ้าจะคูลดาวน์นานขนาดนี้ อะไรวะ ทั้งแถวเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ รอบที่แล้วผมผ่านยังไงวะ เฮ้ย ล้มหมดเลยเหรอ อมตะ4 วิไม่มีประโยชน์เลยเหรอ ได้อมตะหรือเปล่าเหอะ เปลี่ยนครับ ช็อกโก้มาแทน อีกจังหวะ ถึงจะเรียกลงไปก็ตายเปล่าครับ แต่ก็เอาไปแล้วกัน เผื่อในช่วงเวลาที่รอนานๆ อีกสัก 2-3 รอบนะครับ ไม่ผ่านก็ถือว่ามาแจ้งข่าวแล้วกันว่าหอมันจะจบแล้ว ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแม่งไม่ได้สนุกขึ้นเลย ปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับ ดูแลเด้งเร็วขึ้น แถวบน แถวบน แถวบนไม่เด้งแล้วเหรอ แถวกลางดูช้าๆ แถวล่างหลุดอีกแล้ว มากันเยอะจัง สาใส่ตัวยิงแม่นไปต้องเยอะ แถวบน แถวบน ดูเบรกเกมได้นานขึ้น โอ้ย ตีไม่แล่ไม่ออกเลยเหรอ ดีขึ้นครับ ได้แชมเปญเราไป มันก็เด้งเร็วช่วงแรก <laughs> สักพักก็ช้า วิ่งลงรูอีกแล้วโกงว่ะ มีบัฟด้วยเหรอ บัฟอะไรของเขาวะ โอ้ย แต้มเดียว นี่ขโมยตัวอะไรเราไป แชมเปญไปอยู่กับเขาแล้ว ตายตายอีกรอบแล้วกัน <laughs> จนกว่าไอ้นี่จะหมดแล้วกันครับ อีกในอีก2รอบ ไม่ผ่านรอบนี้อะ งงอยู่ ต้องเล่นแบบไหน ใจเย็นแล้วกันไม่ปล่อยตัวเลยอะ แร่เต็มก็ช่าง เลนกลางไอ้นี่โหด จัดชุดใหญ่ให้มันเลยเหม็นขี้หน้าเล็กๆมาข้างล่างอีกตัว โอ้ ข้างบนก็ขาด เนื้อสังเกตตามตัวแดงก็ได้นะ ถ้าตัวแดงมาเลนไหนเยอะก็จัดให้มันหน่อย เลนบนเริ่มมาแล้ว ดูดีขึ้น แต่ไม่ทันอยู่ดี เค้กข้างใครเค้ก โอ้ช็อกโก้ก็ไปกับเขาด้วย ทำไมอยู่ข้างนี้มันแพ้เยอะใช่ไหม ย้ายฝั่งเฉย <laughs> พูดไม่ออก คือยังไงก็ ล้มอยู่ดีเปลี่ยนเป็นเสือขาวแล้วกัน ยิงสวนไปเลย เผื่อฟลุก คือมันไม่มีโอกาสตั้งทีมหรอกครับก็ โดนต้อนอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ ก็เหมือนเดิมถ้าจะชนะก็ต้องแบบตั้งรับอยู่ฝั่งเรา ไม่รีบเหมือนเดิมนะครับ ให้มันบุกก่อน ตัวแดงโผล่เลนไหนก็เอาเลนนั้นก่อน เอาเลนล่างอีก เวนเอ้ยลึกเลย ไม่ได้ดีขึ้นเลย ดอกเดียวร่วง มันฆ่าไม่ได้เลยไงว่าเก่งเหลือเกิน งง แต่ได้8รอบนี้ดูดีขึ้น ก็คงเป็นเทคนิคเดียวที่แนะนำได้ครับ ก็ ไม่ต้องรีบออกตัวก็ได้ ตัวแทงเพิ่มแล้วกันครับ ปรับมูลมาอยู่ทีมหลัก เสือขาวถอยแล้วกัน เพิ่มความแม่นล่ะ ไม่เห็นได้เพิ่มเลยนะ ล้มอย่างเดียวเลย <laughs> พูดไม่ออกเหมือนกันแบบปั๊บไปก็ล้มละ ว่าไม่รู้จะเอาไงดี มูล คือกะนี่มันได้ skill ไอ้นี่ไง อันนี้ทะลุทุกอย่างแล้วป่ะ แล้วอันนี้ก็ buff ให้เพื่อน buff skill แม่นให้เพื่อน 10% หลายวิอยู่ แล้วก็ buff ติด skill ให้เพื่อนอีก คือแบบ เอ้ย เหมาะเว้ย ดูเหมาะ ก็ไม่ได้ดูดีขึ้นนะ แต่ว่ามันเพราะมันยากว่ะ ผมว่าหลายๆคนก็คงถอดใจไปแล้วล่ะ ไปจ่าย5 2รอบ จบ เปลือง กบแดงตัวละ100เองไอ้ตัวละ300มาทุกเลนเลยเว้ย เอาเลนนี้ก่อน แล้วไปเลนกลาง แต่เบรกได้อยู่เหมือนกันนะ แต่มันงงไงไหมน้อง ตอนนี้จังหวะนี้เริ่มงงแล้วว่ามีอะไรอยู่บ้าง มัน3เลนเห็นป่ะ แต่มูลเบรกอยู่นะครับ ไม่อยู่แล้ว ไปอยู่ข้างเขาแล้ว ตัวไหนมันขโมยวะ เฮ้ยดูดีขึ้น เลนล่างหลุดแล้ว6แล้ว โอ้ย แร่เด้งช้า ได้แค่6เว้ย เฮ้ย โดนหน่อยดิ เลนกลางอยู่แล้วกดทำไม ปล่อยไปตัว โอ้ แชมเปญ แชมเปญ เร็ว โอ้ แร่เด้งช้ามาก โอ้โห ทะลุไปเลย ดูดีกันละ เหมือนเดิมครับ ถ้าขอได้นะ ขยายเลนให้มันกว้างหน่อย มันติดกัน3เลนมันซ้อนกัน มองไม่ออกเว้ย มันตีกัน3เลนอ่ะ เห็นป่ะ มันชิดกันอย่างเงี้ย ไม่มีช่องว่างเลย งงดิ มัน skill อะไรมันทะลุก๊อปปี้ไปอีกแล้ว ข้างบนผมจัดหนักแล้วนะ จะทะลุได้อีกก็ไม่รู้จะพูดไงละ แร่ไม่เด้งแล้ว แนวหลังเกี้ยงเลยเฮ้ย skill อะไรวะ แนวกลางดีแล้วแนวบนเหลือตัวเดียว ไปตัวดิเฮ้ยไหวไว้รอบนี้เว้ย ไหวปะวะไม่ไหวแล้วแม่งตุ้มเดียวเลย <laughs> ตุ้มเดียวเลยครับ อ้าวข้างบนก็โดนครับโอ้โหวิ่งมาจากไหนอะ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ก็ดูดีนะ คือมันเหมือนไอ้ตัวซาลี่มันออกช้าลงอะครับ พอออกช้ามันก็ ช่วยได้ช้าตัวเดียวอยู่ไหนอะ อยู่ข้างบน ตัวเดียว มันมาช้าลงเราก็ต้องยื้อนานขึ้น โอเคครับพอละก็ได้แค่นี้จนปัญญาละ รางวัลกบแดงก็ช่างมันครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาครับปวดหัวเปล่า ทอง150,000ก็เล่นแป๊บเดียวก็ได้ละคูปองกระโหลกกะลา10บี้ไร้ประโยชน์ กบแดงอาจจะดูแพงหน่อยผมให้ราคามันที่300บี้ ก็ตัวจะอยากได้ก็300บี้ ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ได้แค่เกือบผ่านครับ ก็ได้แค่นี้จริงๆขออภัยครับไม่ได้โชว์เทพเลย กะว่ามาโชว์รัวๆแล้วผ่านรัวๆสรุปว่าก็ ตัวเล็กๆก็ยังสำคัญอยู่ในการเบรกเลนในช่วงต้นก็ได้ คือเลนไหนมันฉุกเฉินนะวิ่งไปให้มันตีก่อน ก็หาตัวที่มันใช้แร่น้อยๆ cooldown สั้นๆวิ่งไปไวๆไปเบรกทัน เลือดพอมีอาจจะได้สัก 2-3 ที่อะ ตัวเบรกถาวรก็อยากให้มีเหมือนกันเห็นป่ะมันเบรกได้จริงนะอยู่นาน มันเหมือนจะโดน skill อะไรก๊อปล่างไปนี่แหละแต่พอมันโดนก๊อปไปก็เหนื่อย เอาตัวเล็กเบรก2ตัวก็ได้แต่ก็ต้องกดไว้นิดนึง แล้วที่เหลือแชมเปญยังไงก็สำคัญครับยิงทั้งฉากพวกยิงกว้างๆโคนันก็กว้าง เสือขาวก็กว้างได้อยู่3ตัวนี้พื้นๆอันนี้ผมเห็นมันมี skill ทั้ง skill แม่นให้เพื่อนแล้วก็ เพิ่มโอกาสติด skill ให้เพื่อนด้วยก็คิดว่าจะดูดีกว่านี้ และมีลดหลบ skill ใส่ศัตรูอีก แต่ก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้ เข้าทางว่ะก็ไม่ชนะอยู่ดี สรุปก็สู้ๆครับไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ ช่างมันครับ โคตรเซ็งอ่ะ มันจะยากอะไรขนาดนั้นวะ อ่ะก็เล่นให้สนุกแล้วกันครับ มีอะไรอีกนะโอวัชบอกแล้วใช่ไหม แค่นี้กันสวัสดีครับ